วานี้ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีวาระสำคัญ คือพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หลังนายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่ง ซึ่งมีการเสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อให้ที่ประชุมลงมติเลือกเพียงหนึ่งรายชื่อนั้น ผลการลงคะแนนเลือกปรากฏว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้นางสาวแพทองธารชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดด้วยคะแนนเห็นชอบ สามร้อยสิบเก้า เสียง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เสียง และงดออกเสียง ยี่สิบเจ็ด เสียง โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวภายหลังสภาผู้แทนราษฎรมีมติเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ว่าขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากตัวแทนประชาชนและจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดพร้อมทั้งย้ำว่ามีแรงผลักดันที่ชัดเจนและมีทีมที่เข้มแข็งพร้อมด้วยประสบการณ์ความตั้งใจในทิศทางเดียวกันคือการทำงานเพื่อประชาชน
ขอขอบพระคุณนะคะ เสียงโหวตจากตัวแทนประชาชนทุกๆท่านค่ะ ดิฉันและทีมนะคะ คิดว่าเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถค่ะ เดี๋ยวขอให้มีการโปรดเกล้าก่อน แล้วก็จะพูดเรื่องการบริหารอีกที คิดว่าวันนี้ตั้งใจจะมาเพื่อขอบคุณคะแนนโหวตมากกว่า การทำงานเนี่ยขอบอกตรงนี้เลยว่าใน mindset ที่เข้ามาทำงานตั้งแต่ก้าวเข้ามาในการเมือง ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุดเก่งที่สุดในห้อง แต่คิดเสมอว่าเรามีแรงผลักดันที่ชัดเจน แล้วเรามีทีมที่ดี เราก็จะทำประสบความสำเร็จได้
ด้านในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าหลังจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบให้นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด แล้วได้ลงนามในหนังสือมอบให้เจ้าหน้าที่สภาผู้แทนราษฎรนำส่งยังสำนักพระราชวังเพื่อนำรายชื่อของนางสาวแพทองธารขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ต้องรอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งจะมีการแจ้งมายังสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้ง มาลิชโย รายงาน